นี่ตัวเมีย แข็งแรงแฮะ เอาได้มาก ได้อยู่ได้ยาเพ ตัวไหน
น้องเฮาผมอัพคลิปให้เบิ่งมื้อวานนี่ว่า บ่เกินอาทิตย์นี้เด้ นี่ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ เก้าตัวสิครับ
เก้าตัว
มีตัวผู้จักตัวตัวแม่จักตัวครับ
ตัวสี่ตัวตัวแม่ห้าตัว
สี่สี่ห้าครับพี่น้อง เก้าสี่ห้าเด้อซื้อเอาเด้องวดนี้ <laughs> เบิ่งคนตาเรากำลังป้อนนมอยู่นั่น อันนี้นมมันติพ่อท่าน
นมนมสำรองนมมันเพราะว่าอีนั่นมัน
โอ้ มันบ่ให้ลูกกินนมติ
มันมันไข่อยู่มันตัวร้อน
โอ้
มันเจ็บ
มันเมื่อยแรง
อืม
ป๊าดพี่น้องเรามีแต่ตัวงามๆครับ
อืม ให้กินนมมันนั้นก่อน
โอ้มันสิมันดังบ่ใหญ่คือจั่งหมูธรรมดาเดะพี่น้องเรา หมูธรรมดานี่มันดังใหญ่นะครับ
ซุมนี้ดังสั่น
ป๊าดมีตัวงามๆครับ นี่ หมูสีนี่มันสิบ่ดังใหญ่คือจั่งหมูอั่นบ้านเดะน้องเรา นี่ครับมันสิหน้ามันสิน้อยน้อยนี่ครับเห็นบ่นี่ <laughs> โอ้เนาะครับผม เก้าตัว สี่ห้าเด้อพี่น้องเก้าสี่ห้าซื้อเอาโลดนะครับผม นี่ตัวแข็งแรง คักคักคัก ผู้ใดสนใจก็ใต้คลิปเด้อน้องเด้อเลี้ยงบ่ไหวดอก <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้โอ้เซาหาบหาบหาบอยู่บัดนี้เป็นได หือ เป็นไดเป็นไดล่ะหือ หือคิงฮ้อนติ ติ โอ้ยเนาะ เบี่ยงอยู่หมดคืน <laughs> ออกแล้วเด้อพี่น้องเราอันนี้อัปคลิปให้เบิ่งมื้อต่อมื้อเลยเด้นี่มื้อวานนี่วันที่ สิบเอ็ดบ่ แม่นบ่ สิบเอ็ด มื้อนี้ก็วันที่สิบสองครับสิบสองกันยาหกสี่เด้อ โอ้แต่ละตวนให้นะครับผม นอนส้มเลย <laughs> เอานอนพักผ่อน แข็งแรงยัง
ไม่ออกมาดิ้น ทวนทวนอยู่เนาะ
ตั้งว่าเก้าตัววันนี้แหม <laughs> พุ่นล่ะเอาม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 า ไปไส
ห่วงลูกห่วงลูก
โอ้ห่วงลูกติ อุ้ย อืม โอ้ยต่ำเลยติคันมันงัวมันซนเลยเด้พี่น้องนี่ <laughs> อืม งัวซนเลยเด้นี่ อืมอีหมู อืม โอ้ยนี่ตัวงามๆครับ พุ่นล่ะ